จวดพี่น้องจวด ไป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  สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี ยามเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีบ่าวสบายดี
น้องสบายดี ผมมาเหาะ
มื้อนี้ก็มา
พูดบังไฟอยู่ข้างหลังโรงเรียนเขาอ่ะ
งานบุญ ทางได้ป่าทั้งพุ่นบ่ เฮาบ่ได้เคยมาได้นี่นะ มาเที่ยวงานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ บ้าน ทาโพพี่น้องเอ้ย บ้านทาโพเมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตใครอยู่ดอกรักเครือข่ายใกล้สิมีสัญญาณโหลดคลิปอยู่
สองหลัก
เสียใจเฮาลงคลิปบ่ได้ถ่ายไว้ซื่อๆยามได้สิได้ลง
ทางเจ้าอันใด สบายดีเด้อพี่น้องทางนั้นเด้อ
เด้อสบายดีสุด
สบายดีสบายดี
สบายดี
ตัดเสือก็ได้
มีทิ้งใหม่อะไรก็ไปซื้อใหม่ก็ได้ลง
<laughs>
อ่าซื้อใหม่เครื่องต้องมาซัก เอ้าเอ้าเอ้า อุตส่าห์ว่ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าลงบ่ได้
เป็นตาม่วนเนาะเขาเจ้าเนาะ
ถ่ายไว้จะลงบ่ได้
ก็แม่นเสียบนี่ข่าวมันนี่ ผมเบิดมือ
ว่าบ่ว่าดาวตะเว้นสิบ่ลงทั้งพี่บ่
โอ้ยตะเวนลงผูก
พูนตะเวนมันลงบ่เฮ้ย
ฮะ
ใช่ละพ่อ นี่ว่าคนกระเสียบตัวนี้เฮ้ย
นี่
บ่มีแดด
หัวมาหอดนี่ก็ได้มันก็เขาก็เหี่ยวไปพุ่น
เพราะว่าเขาบ่ได้ไปไหนแล้วรถนะ
นี่นี่ เออนี่
มันมันสิมันสิบ่ตันเขาเจ้าบ่
บตันบตันพระเจ้าก็ออกพุ่นคันนี้ก็ไปพุ่นเลย
มาเที่ยวงานบุญบ้านทาโพพี่น้องเนาะเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
โอ้ปีนก้นมาผูกก็ได้เอาหัวมันมานี่นี่
แต่ว่าบ้านเฮาน่ะใกล้เมืองสองตอน มาไส หิวข้าวนี่น่าไปหากินข้าวกันเนาะ
เออหากินข้าวกันแล้วไปเอ้ย เที่ยงแล้วนี่
นี่เด้อมันจะเอารถมาเลยนะ
เที่ยงแล้วตอนนี้
แค่เราแล่นควงมาโหลดก็ได้บ่นั่น ถ้าเจ้าไปหนาอยู่แล้วคันนั้น
ไฟแสน ของทาน สวรรค์ วงเล็บกระตุน
ไปพี่น้องเอ้ย
นักธุรกิจหนุ่มบ้านท่าโพ
มีอยู่หลายบังพี่น้องเนาะ
เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะอันนี้เป็นบั้งไฟแสนบั้งที่ห้า บั้งไฟแสนบั้งที่หก เป็นบั้งไฟแสน ของทานเพชร วงเล็บ เสือลอยฟ้า
เสือลอยฟ้าว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
นัก ธุรกิจหนุ่มบ้านท่าโพเมืองไทยภูทองแขวงสะหวันนะเขตอันนี้เป็นบั้งไฟแสนบั้งที่หกเนาะพี่
ปาดเถอะ
บั้งไฟแสนบั้งที่เจ็ด เป็นบั้งไฟแสน
เออไข่น้ำกันได้ลูก เดี๋ยวสิเอาอันนี้ให้
ของท่านบุญ
ไม่ยักใส่อยู่ในลูกชิ้นบ่
วงเล็บ สิงห์พเนจร นักธุรกิจหนุ่มบ้านท่าโพเมืองไทยภูทองแขวงสะหวันนะเขต
ปีก เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างมือข้างในกันได้ลุง ชิมมึงเนี่ยพ่อใหญ่เดี๋ยวสิซื้อปีกไก่ก่อน
เอา พร้อมเลยบ่ ขอให้บั้งไฟ ของบ้านท่าโพ ขึ้นบกสูง
ว้าว
หางเครื่องก่อนเนาะ
จวดจวดจวด
เอาหางเครื่องขึ้นก่อน
ขึ้น ขึ้นขึ้น
เอา ขึ้นแล้ว ไป ไปไป
ไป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 
โอ้ ไปไปไป
ไหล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 
ไป ที่นี่เลย เอา
ไป
อันนี้ผมไปร่วมเอาเนาะ เออพักคุมจุ่มเย็นคือกับบังไฟจุ่มนี่แล้ว หรือว่าที่นี่เลย
ม่วนพี่น้องม่วน
ให้ลูกหลานซื้อได้ขายหมันให้ค่าให้ขายให้ร่ำให้รวยเบิดอยู่กูอยู่คนเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งบังไฟน้ำกันพี่น้อง ฟ้ายังดันอยู่พี่น้องพวก ยังไปอยู่เลยฮะ แน่นอนแน่นอนพี่น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องไอ้บังไฟมาเนี่ย บังไฟแสนบังไฟล้าน อ๋อถ้าเพิ่นกั้นไว้บ่ให้เขาใกล้นี่เนาะ มันอันตรายเพิ่นว่าบ่ให้เขาใกล้พี่น้องเอ้ย หลายบังหลายบัง เพิ่นบ่ให้เขาใกล้พี่น้องเอ้ย ก็ติดโตพี่น้องเอ้ย มีแต่บังไฟแสนเนี่ยพี่น้องเนี่ย งามงามงามพี่น้องเอ้ยสองสี่หก นี่บังไฟล้านอยู่นี่คือซีเมนต์นี่พี่น้องเนี่ย
อ้าวบางฟังไว้ละ
บังไฟล้านนี่เนาะ สีชมพูอองตองงามขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อบ้านท่าโพพี่น้องเอ้ย บ้านท่าโพเมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ ทีมงานไซเจริญพี่น้องเอ้ย
มาเนี่ยตามนี่ล่ะ
โอ้เธอพี่น้องเนาะ บังไฟแสนบังไฟล้าน นี่บังไฟล้านพี่น้องบังไฟล้านเนี่ย โอ้เธอ งามลีรอพี่น้องเอ้ยเหรอ
เอา
อุ้ย บังไฟล้านบังไฟล้านพี่น้องเอ้ย
มาจากใต้ไหน
งามแท้งามว่า
สี่เมตรนี่บอกประมาณสี่เมตรบอก
สี่เมตรแล้วเนี่ย
หรือสามเมตร
บังต่อไป
ระดับสี่เมตร
ขึ้นฐานที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนั้นมีแต่บังไฟแสนพี่น้องเนาะ
บั้งไฟแสน
บางล้านบางสุดกูเลย
ก็ล้านตัวสุดพี่น้องเนาะ
เป็นบั้งไฟแสน ของเจปิ๊บ ของเจปิ๊บเจกุ้ง
บั้งไฟแสนเสียปี๊บสิขึ้นมาเนี่ย
เอา มันแมนบอ
บ่ของเจ๊กุ้งบ่เนี่ย
เราเบิ่งกันดู
ห่างเท่าไดนะห่างเท่าได
ห่างสองบ่หรือว่าห่างใดแหละ
ห้านโอนเงินด่วน
ถาเบิ้งพี่น้องนะถาเบิ้งน้ำกัน
นอนหุ่งเรือง บ้านโนนสว่าง ชนบุรี น้อง
มีแต่บังไฟแสนนี่พี่น้องเนี่ย
ห้านขายรถใหญ่ถงเงินพารวยบ้านหน้าหอยปักเมืองสองคนไหน ว่าสั้นๆไหน เพิ่นเขียนมาให้นี่นะ
อ่ะ
เพราะว่าคณะกรรมการเพิ่น
ตื่นเต้นขนาดเห็นบั้งไฟหลายพี่น้องเอ้ย
เขียนมานี่
หลายขนาดเลย
เออ บาง คอยยังบ่เข้าใจอยู่นี่
ท้ายสุดพี่น้องบังไฟล้านอยู่พุ่น
เขียนมาให้นี่
บ่มีสิบล้านดอกเขาเจ้าบ่ให้จูดดอกสิบล้าน
ประธานข้างตื้มอีกเด้อ
แมนแมน
อยู่ทางไหนคณะกรรมการที่จดมาให้นี่นะ
โอ้โหโอ้โห
เอา
โอ้พุ่นบ่โอ้
บั้งไฟแสน
ขึ้นแล้วพี่น้องหามกันแล้วพุ่น
บั้งที่สิบเก้า เป็นบั้งไฟแสนของทานสอน ห้างรุ่งเรือง แลกเปลี่ยนเงินตา โอนเงิน
กำลังเสียวขึ้นพี่น้อง
ด่วน บ้าน
เขาจะเบิกไม้นี่เนาะ
โนนสว่าง เมืองชลบุรี
อ่านก็สร้างใหม่เบิด
แขวงสะหวันนะเขตเป็นฐานที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ฐานที่หนึ่ง
บั้งไฟบั้งที่สอง เป็นบั้งไฟแสน ของทาน
ของเสียปิ๊บพี่น้องเนาะเสียปิ๊บเจ๊กุ้ง
อันนี้ที่ขึ้นท่าน
มาน้อยปางเฮาพี่น้องเอ้ย
ฐานที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ เป็นบั้งไฟ
กำลังสิขึ้น
เป็นบั้งไฟ ไทยนครขอนแก่น
โอ้นครขอนแก่น
พี่น้องเอ้ยตัวนี้ เนาะ
คือว่าบั้งไฟนี่จูดบ่เบิดอะบ่
จังว่า
เนาะ
อ่ะ
ย่านบั้งนี่จูดบ่เบิดอะ เอามาปล่อยอยู่นี่
เอา อะไรกันแน่บาดนี้ เอากะ เอาใจจดใจจ่อเลยละ
กำลังเสียวขึ้นพี่น้องเนาะ
ว่าเรื่องความปลอดภัยเด้อพี่น้องมาเด้อ ระบบ safety ให้มันได้เด้อ
บังไฟล้านบังไฟล้านพี่น้องเอ้ย
อ่าเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
บั้งไฟล้านสองบั้งสิได้เบิ่งจักโมงเด้ อยากเบิ่งบั้งไฟล้านน่ะนะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เอาแจ้งมาเลยเด้อบั้งไฟบั้งดีเป็นบั้งไฟ
ไฟแสนพี่น้องเอ้ย
อ๋อยังบ่ทันลงอยู่
ของทานหยัง
ยังไม่ลงบ่เดี๋ยวนี้
มาแจ้งให้แน่ เพราะว่ามันมาจักอยู่พี่เนาะ เพิ่นเขียนมาสองรายการ
ยังบ่ทันลงอยู่พู้
มาเถอะ
เพิ่นว่า เออ
เขาเจ้ายังซี่ไปเบิ่งอยู่
บั้งไฟ บั้งนี้เป็นบั้งไฟเจ๊ปิ๊บพวกเจ๊กุ้งห้างขายรถใหญ่
เอาพี่มาเนาะ
ถุงเงินพารวย เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะเออบั้งที่สองเป็นบั้งไฟแสน ของทานของทาน สอน ลุงเรืองห้าลุงเรือง
นี่พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนเงินตา
ของแท้ของแท้
โอนเงินด่วนบ้านโนนสว่างเมืองชลบุรี
ยังบ่ลงเลยพี่น้องเอ้ยบังขึ้นเมื่อกี้เนี่ยแน่นอนเนาะขึ้นสูงสูงลงซ่าๆพี่น้องเอ้ยแน่นอนอีหลีเหรอพี่น้องเอ้ยบังไฟแสนบังไฟล้านพี่น้องเอ้ยเนาะได้เบิ่งแบบจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปบางหน้ากำลังสิจวดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบังไฟฮะจักจักที่อยู่ไหนยังวะฮะไปอยู่ข้างบนบ่
ฟังไงฮะนะสิบล้านนะ
แม่นใช่บ่
โอ้ย ฮะ
พุ่นตัวสิบล้านอยู่พุ่นว่าซั่น
สิบล้านอยู่บ่
อ่ะ
มีบ่ไปไปเบิ่งนะ
ไปไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งสิบล้าน
โอ้ยไปเบิ่งได้
หน้าโอวาทเด้อหน้าวังยาว
ไปสิพาไปเบิ่งบั้งไฟสิบล้านพี่น้องมันสิมีอะไรบ่
ทางที่สามขึ้นเลย
ไปมีแท้บ่พี่น้องเอ้ย
หรืออะไร
เลยนะ
ก็ยังคาใจอยู่บังสิบล้าน
เบิ่งสิบล้านว่าซั่น
เออวงที่สี่
หรือว่าเขามาบ่สิบล้าน
หน้าวังยาว
ใส่รถลากมา
เออรถลากมาบ่
เอาฐานที่สาม
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยผม
แมนบังให้เสียนของทานคำวัน
ว่าเนาะปังง่ายอยู่นี่แห้งจัดหนักจัดเต็มพี่น้องเนาะ
โอวาท อันนี้เป็นพานหมูหน้าวังยาวนักหนุ่มนักธุรกิจหนุ่มบ้านท่าโพเมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตตามเกมไว้เด้อ
อ่าพี่น้องกำลังมัดอยู่
นำเตาบังไฟ ขึ้นสู่ห้านขึ้นสู่เวที
กำลังมัดเพิ่นกำลังมัด
ในเวลานี้เนาะย่านบังไฟบ่เบิด
โอ้บังไฟล้านบังไฟล้าน
ล้านเนาะนะกะ
บังไฟล้านคือกัน
ยาวไปเรื่อยๆพี่น้องเอา
โอ้บั้งไฟล้านหลายบั้งเลย
บังไฟล้านสามบัง
ขึ้นไปกันขึ้นไป
มาเบิ่งนั่นนี่พี่น้องเอ้ยวงสายปาร์ตี้เฮ้อ
นักไทยทำของเขาไปไหน
ทั้งนี้ก็มีหลายเลยพี่น้องเนี่ยบ่ธรรมดาได้อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็บังไฟล้านคือกันพี่น้องเอ้ยนี่
สองบั้งบั้งไฟล้าน
โอ้สองผู้เนาะสาม
แม่นเบิดอ่ะแม่นเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาเอาพิษแล้วกันแล้วมันมีสามเนี่ยอยู่หันมีสามบ่หรือสอง
สอง
อยู่นี่สามห้าบ้างพี่น้องเอ้ยบังไฟล้านห้าบ้างมาเบิ่งเขาเบิ่งเขาเบิ่งใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ย
นักธุรกิจหนุ่มบ้านท่าโพ
เขาเบิ่งใกล้ๆซะก่อน
เตรียมไปเลยโอ้
โอ้งามหมดเลยพี่น้องเนี่ย
ฐานที่สาม
ไฟล้านเนาะนี่เนาะอืมสองบังพี่น้องเอ้ยบังที่สามอยู่พุ่นเนาะโอ้พี่ทูตัวนอนอยู่นะพี่น้องเนาะอ๋อโธ่ไฟล้านบังไฟล้านพี่น้องเอ้ยคักอะไรนี่โอ้บังไฟแสนก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยอ๋อโธ่หลายหลายหลายพี่น้องเนาะผมที่ต้องพูดก็มีเขาเจ้ากำลังประกอบกำลังเกี่ยมกะเกี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ย
ของบั้งไฟกำลังไหว้แบบ
เพิ่นกำลังไหว้ครูป่ะ
แม่
เพิ่นสิโหยเงินพี่น้องเนาะ โอ้โห บั้งไฟแสนกำลังขึ้นห่างพี่น้องเอ้ย กำลังพี่น้องกำลัง สิพูด
ไปใกล้ๆไป
ไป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 ใกล้ๆรถ ไปเบิ่งเพิ่นโหยไปญาติน้ำเพิ่นแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย เอา เพิ่นสิญาติกันพี่น้องเอ้ยบาทนี่
เยี่ยมโต
โอ้มีแต่แบงค์ร้อยได้ฮะ มีแต่แบงค์ร้อย สิได้ญาติเงินน้ำข้าเจ้ากับมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ค่าน้ำ
บ่ได้ค่าน้ำบ่
พอได้ค่าน้ำพอได้ค่าน้ำโอ้ยโอ้หลายพันอยู่ได้น่ะได้ เพิ่นสิขึ้นไปโหยอยู่เทิงบ่พี่น้องเอ้ย
ผู้ลมไปผู้ใดลมไปผู้ใด
แม่นแม่นล้มไปผู้ใด เอา วินาทีระทึกพี่น้องเอ้ย ไปดีไปอยู่แล้วมื้อนี้ เพิ่นสิโหยเงินเพิ่นสิโหยเงิน เจ้าของเพิ่นได้พี่น้องนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โหโอ้โหไปแล้วไปแล้ว ว้ามีแต่ใบร้อยบาทได้พี่น้องไปหาสิบพัน โอ้ยพูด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 วับวับลงมาแล้วพูด โอ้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 ย เอากระตองก็มีพี่น้องเอ้ย พูดพูดพูดควันกุ้มพูด อ้าว กระตองละสองใบ โอ้ยบ่าวดาว ไปหาเอากระตองได้แน่เนี่ย เออ โอ้แน่นอนเดินกระตองเนี่ยเด้อ ไผกระตองใหญ่ได้เปรียบเลยพี่น้องเอ้ยไปถอยออกก่อนเฮา ถอยออกซะก่อนถอยออกซะก่อนโอ้ย หาเบิ้งน้ำกันพี่น้องนะ จวดจวดพี่น้องเอ้ย อาโธ ตุ่ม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  กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาขาเบิ้งน้ำกันพี่น้องเอ้ย บังนี่สิขึ้นงามสำใด
พร้อมหรือยัง
สามสองหนึ่ง จวดพี่น้องจวด ไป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  โอ้ยังไปจะจวดเลยเนาะ ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย จวดขนาดจวดขนาด